ง จะมาพา ชมผักกำลังงาม อันนี้ หน้าสวยหลังสวนก็หมายถึงหลังสวนก็คือมีสวนน้อยสวนน้อยนะหลังบ้าน แต่ถึงจะเป็นสวนน้อยหลังบ้าน เราก็มีความสุขนะคะ ปลูกก็ได้กินเนาะพี่น้อง ปลูกก็ได้กิน นี่ค่ะ ปลูกก็ได้กินเนาะนี่สวนน้อยหลังบ้านแล้วนะคะสวนน้อยหลังบ้าน ฝนกำลังลงเม็ดค่ะพี่น้อง ฝนกำลังลงเม็ด ฝนมาแล้วจ้า อันนี้คือขิงใกล้จะเก็บแล้ว แก่แล้ว ฝนตกแล้วพี่น้องจ้า ฝนตกแล้ว นี่ก็เก็บผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าคำไม่ได้อยู่บ้านเหรอ ฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกแล้วนะคะ บ้านโน้นยังไม่เก็บผ้าเลย แต่บ้านนี้เก็บแล้วนะคะ เก็บแล้วจ้า พามาดูบรรยากาศ บรรยากาศ ฝนกำลังลงเม็ด ฝนกำลังลงปล่อยๆฝนตกแล้วนะจ้าเพื่อนๆ <laughs> ต้นยี่หร่า ยี่หร่า ยี่หร่า สวยงาม สวยงาม ต้นยี่หร่าสวยงาม เห็นไหมคะพี่น้อง เอาไว้ใส่ แกงใส่ผัดนะ อร่อย อร่อย อยู่ข้างๆก็จะเป็นต้น กะเพรา กะเพราแดงนะคะ กะเพราแดงหอมๆ กะเพราแดงหอมๆ อันนี้ก็จะเป็น ต้นหอม อะไรนะ ผักชี ผักชี แต่ว่าอันนี้เราเก็บไปหมดแล้ว ไอ้เหลือน้อยๆเนาะ อันนั้นกำลังขึ้นนะคะ กำลังขึ้น นี่กำลังขึ้น กำลังขึ้น อีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็สวยแล้วนะคะ กินได้แล้ว ปลูกผัก ผักน้อยๆหลังบ้านของเรา ปลูกก็ได้กินเนาะ ปลูกผักสวนครัว คือต้นหอมนะคะ หอม หน้านี้ก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ อันนี้ก็คือพริก พริก พริก กำลังออก ส่วนอันนี้ก็คือกุ้ยช่ายของเรานะคะ กุ้ยช่ายของเราก็เอาไว้ใส่หอยทอดกับผัดไทยค่ะ เอาไว้ใส่หอยทอดกับผัดไทย นี่นะคะ ผักสวนครัว สวนน้อยหลังบ้าน สวนน้อยหลังบ้านนะคะ เพื่อนๆที่รักจ๋า พามาชมสวนน้อยหลังบ้าน ก็มีความสุขดี วันๆคนทำคลิปก็มีความสุขกับการทำคลิปเนาะ พี่น้องเพื่อนๆ ทำไป สู้ไปด้วยกัน ตึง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  ทำไปนะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆมือใหม่นะคะ ทำไปเลยจ้า